Even when you feel low, you can still go.
ครับสวัสดีครับผมมีน BT Channel นะครับ นี่คือทีมของเรา
No hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ครับสวัสดีครับผมมีน BT Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่สงขลานะครับ มางานรับปริญญานะครับผมหลานหลานสาวผมนั่นเองนะฮะ ก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ มาจากสตูลนะฮะนี่โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะไป เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลย บรรยากาศร้อนไหม ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากไปด้านในดีกว่า นี่คือทีมของเรา เดี๋ยวเราบัณฑิตครับผม ไป ไปผมตอนนี้อยู่ในราชภัฏสงขลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอบัณฑิตออกมาครับผมไป เดี๋ยวไปที่ตรงที่อาคารเลย ของบัณฑิตนะครับผม เทคโนโลยีบัณฑิตไปเจอกันกดไลค์ด้วย เดี๋ยวเราหาอาคารก่อนครับ ยังหาไม่เจอครับวันนี้ อากาศร้อนมากไป มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ทีมของเรามาแล้ว เดินไปเดินไป เทคโนโลยีสารสนเทศ
บัณฑิตและมหาบัณฑิต
นี่ครับถึงแล้วครับผม
ในปีนี้ตอนนี้
คณะเทคโนโลยีบัณฑิตนะฮะ
บรรยากาศในห้องประชุมนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการฝึกซ้อม
นะครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่ร่วมกันก่อนดีกว่า
บัณฑิตค่ะ
นายชนาทิพย์โรชการ นายชนายุทธนวลปาน นางสาวชนิดาจันทอง
<laughs>
คำว่าบัณฑิตหมายถึงผู้มีปัญญาผู้ทรงความรู้หรือนักการศึกษา
ไปครับเดี๋ยวเราไปหาบัณฑิตกันนะครับ บัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต คนเยอะมากดูข้างหลัง กล้องหน้ากล้องหน้า
สวัสดีบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านรวมไปถึงญาติบัณฑิตนะคะ
เดี๋ยวไปหาบัณฑิตกันครับ
ขออนุญาตนิดนึงด้วยตอนนี้
นี่ทีมของเรา
สถานการณ์หน้าหอประชุมค่อนข้างแต่มีเรื่องสำคัญที่จะต้องแจ้งบัณฑิตและมหาบัณฑิตให้ทราบนะคะสำหรับบัณฑิตและมหาบัณฑิตท่านใดที่ต้องการจะรับไปจอดรถที่มหาวิทยาลัย
มาแล้ว เดี๋ยวไปหาบัณฑิตกันก่อนนะฮะ ตากล้องตากล้อง ตากล้องว่าไง
ราชภัฏสุราษฎร์ธานีวันรับ
ไปหาบัณฑิตกันก่อนครับไป
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์กระเป๋า
วันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ มา รับบัณฑิตนะครับผม จบใหม่นะฮะ
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.